ครับ มารับรถแมคโครอีกแล้วครับผม แมคโครบูมยาวครับ มารับเอาอยู่ถนนราษฎร์บูรณะครับผม เพื่อสิเอากลับอู่เพิ่นแหละครับ อู่เพิ่นอยู่แถวปทุมธานีพี้ครับผม เอาเลย ค้ำเอาบ่ คือว่าย่างขึ้นมาก่อนโลด ย่างขึ้นมาค่อยสวิงเอา ย่างขึ้นมาก่อนค่อยสวิงเอา สวิงกลับหลังเอา ขึ้นได้อยู่ดอก แฮงอยู่แม่นบ่ บ่ไป เออ บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวค่อยๆ เดี๋ยวค่อยบอก บ่เป็นหยังดอก มาโลด ค่อยๆ เอา นอนบุบลงมา เอา พ่อมา ค่อยมา เดี๋ยวค่อยบอกดอก มาเรื่อย เรื่อยๆ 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 มาเรื่อยๆ เรื่อยๆ มา เรื่อยๆ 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 มา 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 พ่อมา บิดแม่งหน่อย บิดทางนี้หน่อยบัดนี้ เออ พ่อมา ย่างมาเลย มา หมุนยกขึ้นก่อน ลองหมุนเบิ่ง ได้อยู่ ไป หมุนมา ได้ ได้ มา เอก เอก มา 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 ห่างหลายอยู่ มา มา มาเลย ยาวเลย ยาวเลย เดี๋ยวนะ เบิ่งทางนี้ก่อน คนขับบ่เห็น ไป ค่อยๆ ไป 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 มา มา มาทางนี้นะ มาอีก อีก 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 อีกนิดนึง มา เรื่อยๆ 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 มา มา บิดไปหน้อยหนึ่ง น้อยเดียว บิดไปทางนี้น้อยเดียว บิด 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 พอ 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 เอาเลย นอนรถ นอนรถ นอนลง นอนลง พอ เอาค้างเงินก่อน